อืมส่วนเกาสาเกา สองเอาเลยเด้อ
เออ
เอาเอาเลย
เอาคือบ่มีแจ็ค
โอ้ เขาจะเปิดอะไรเนาะ
เอ
โอ้บรรยากาศสุดยอดเลย
อ อืมเต้าหู้
โอ้ ผมเครื่อง
บวกกับน้ำส้ม
เผาปลาต้มเสียบปลาไหล
อืม สุดยอด อืมโอเค
ก็คือเรียบง่ายแบบว่าตอนข้อกันว่าประมาณหาขั้นนี้นะเนาะ
นี่ทางพุ่นส่วนหนึ่งอันนี้ส่วนหนึ่งนี่ผมลง ขั้น
ของสั่งการเนี่ย
ประมาณหาขั้นไปเนี่ย
อ๋อไม่ต้องเอาไม่ต้องเอาไม่ต้องเอา ของไปเลยพอสั่งการไปเลย
ฮะ เจ้าหัวของจี
ไปไปพี่เลยสั่งการ
ขอว่าไปกางเต็นท์เนี่ย
นี่แบบ
อืมมา
เนี่ย ของเขา
หกอือคือ
โอ้สุดยอดว่ะ อ้าว
ยอดมาก
โชคดีกูมีมึงเป็นเพื่อน
หนงได้คอนเทนต์ของเขาเลย
บ่ครับว่าเฮ็ดนี่ให้ไม่กินบางเฮ็ดดิให้กิน
เรือจ่ออยู่เรือจ่ออยู่
โชคดี เอาเบียร์ไหมสั่งร่องกับสั่งการไหม
บ่บ่พอแล้ว
หือ
ให้เสื้อสุละ เดี๋ยวเขากินของกัน
บ่พอก่อนกินของกันตัว
อืมน่ะกูโชคดีนี่กูมีมึงกินหมู
มันจะไปยองตีละมี
ไม่ผิดหวังนะ ต้องหุ้งครับ ไม่ผิดหวังเลย
ขอทานนี่
สูบ่แซ่บมื้อนี้คือแซ่บมื้อใด ต้มปลาไหลมันตัวใหญ่
กูไม่มีมือลืมมือนี้เลย ลืมมือนี้บ่ลงเลย อ้าแต่ว่า มันมียังแบบอ้า
บ่ได้กินจังซี่เสียเสียไปแต่แต่แต่ผู้เกิดมา
เออ เนี่ย ข่อยบ่มีลืมมือนึงมือมาลืมมือนี้เลย
อืมบรรยากาศ
โอ้แบบ
ถ่ายไว้ใส่เมมโมรีไว้ให้ลูกให้หลานเบิ่งพร้อม
ส่วน
เขา
ปลาควาน
เขาลงเฟซไปน่ะ คนหนึ่งเขาบ่รู้หรอก เพราะเขาบ่อยู่นำเฮา แต่เฮาสี่ห้าคนนี่กูบอกแล้ว กูบ่ลืมมือนี้ อ๋อว่ะอืม โอ้ย อืมแรกกูตองอยู่แท้วะ เห็นไม่แบมกันนะลักมาแดงกันเจ้า
เอา เปิดตองเหียสามแต้มอยู่
ปลาโดดเลย
บักกันอยู่แต่เปลี่ยนเล่นไปมันใจหวยเราเนี่ยเนาะ เล่นในกบนะ ไว้วาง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 อีนั่นก็อีนั่นขึ้นมือนั่น
เจ้าของเจ้าของเงินนางเบิ่งตาแม่นๆอยู่
แล้วมันน้องตายอยู่ เออเล่นน่าเลย
ตอนมีนาทีเบิ่งก่อนแล้วก็เสียเงินไป
มันเจอเฮาหาภาษีได้มัน ไม่เจอ
ก็ก็บ่เสียความเขาเสียนั่งว่างตาเดียวมาบ้านเนาะ
จนเงินเนาะบ่กบเนาะ
เกือบน็อก
เจ้าของเป็นเงินแต่ว่านางเบิ่งเขาเรียนให้เห็นไหม
เกือบน็อกจะตายเนี่ย
โอ้ยกำหัวหัวโอ้สู
เออ
เจอเป็ดตัว
เปลี่ยนแล้ว เกือบน็อกไอ้ก็ตายเลยนะไอ้ก็แบบ เกือบน็อกเท่า
มึงจะมากันที่เรายังไง
ไปแล้วกันเลย ครับ
อืมขอบอกกระเสียบ
ลามวันนี่เราขึ้นเนาะ
มันเขา
อืมมัน
มันเขาบอกถึงเมียเขา
แล้วเปลี่ยนเปลี่ยนมานี่เมียอาจารย์ สองทุ่มครึ่งสามทุ่มหมดเนี่ย
บ่มีอันนี้
มันอยู่เดิมเลย
อืม
สุที่กันละ
สี่ทุ่มสี่ทุ่มกว่าหมดเนาะ
อืม
เริ่มสี่ทุ่มครึ่งหมดเนาะ
เกรงใจเมียแก
อืม
แก่บัดทางสังคม
อืมนี่ก็แบบบ่ลึงบ่ลึงบ่ทันลึงหมู่พวกคนคนบ้านนี้เนาะ เรียกว่าทันลึงนี่นะ
คนคนทางไหนเนาะ ก็จมบ่
บ่ เพราะว่ามันทางอุดร
นี่เจ้าส่งหนีมาเนี่ย
บ่
อืมบ่บ่คือทางเข้าไปเลยนะ ผมเห็นเจ้า
เออลืมแล้วเขาถามกันได้ไหมงี้ผมก็ เฮาหูจักว่าเป็นอยู่กันของเฮาซื่อ
อืม โอ้สุดยอดว่ะ ตำหุ่งก็สุดยอด โอเคนะมี
เออมันอยากอีหลีบ่น้องสัน
อืม
อืม
เออ
อยากกินน้ำ
ไปเลย
โอเค
มาเฮโร่ดิ
เจ้ากินเขากินแล้วเนาะ
อ๋อ
จักกินโหลสุรานี่ พูดละทอนไผทอนมัน
ใช่เอ้ยเผาป่าไหม ไม่ได้เผาวะ ตั้งกาวะ อืม
สุรา
โอ้ตั้งกาวเยอะๆอืม
วันนี้เปิดร้านนี่บัดสุราปลาเผา
เอา
ดำถึงบ่ดำหุ้ง
ทุกพอดีเลย
โอ้เฮ้ยว่ะถึง
โอ้แขนยาวถึงอยู่ดอก
เปิดได้เปิดเลยอืม
ขอยืมนะผมปุ่นอ่ะวัดมอปุ่นอ่ะ
อืม
อ้าวเดี๋ยวกินตามหัวใจวะ ไปกินแซ่บไหมไปทานเก่งเนี่ย
สุราเปิดร้านนี่บัด สุราปลาเผา
ว่าอยู่ตำเสียปานนี้คือเมียตำบ่
บอกว่า ทั้งหมดทั้งมวลนี่ต้องยกความนี้ให้โซลาร์เซลล์ข่อย
อืม นะ
นี่เรื่องของข่อยดิไปไปของข่อย
อืมของวงจร
มานี่ของข่อยอืม